ก็โอเคครับ อยู่เต้ยจากช่องราชาสายฟรี GF นะครับ นี่วันนี้จะทำอะไรวง กินมะม่วงเหรอเจอมะม่วงสุก อืม อืม เต็มเลย อือหือ ไม่มีอะไรมาก <coughs> หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อื้อหือ
หน้ามัน อะไร
นี่วะ
เอาดิ
นี่ดูดู นี่มีสองลูก ลูกไหนนะ ลูกนี้ ลูกนี้โดนเรียบร้อยไปแล้ว ลูกนี้ได้อยู่ อันนี้สุก เอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิบ อันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วเหมือนกัน ไอ้นี่ เรียบร้อย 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 อึ๊บ เรียบร้อยไปแล้ว อันนี้เรียบร้อยเหมือนกัน ลูกสุดท้าย มีรอยตรงนี้อยู่ อืมไม่รู้รอยอะไร ไป สามลูก นี่ได้สามลูกแล้ว เอ้าไอ้สัตว์ มึงล้างเหรอ โอ้โห
ก็ล้างด้วยดิ
น้ำแค่นี้นะเอาไปล้างมือดีกว่านะ มันเห็นกูไหมบ้องดูดิ ในกล้อง
เห็นนะ
ทำไม
ม่วง
อืม อืม <laughs> เยิ้มเยิ้มเลย อีกลูกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเต้ย
อะไรลูกกู ลูกมึงอยู่นี่ แม่งหวานเจี๊ยบ <coughs> อ้าวตรงนี้มี มันมีตัวอะไรแท้ไม่รู้นะตรงเนี้ย เชี่ยนอนวะเนี่ย แม่งแท้ โอ้ นอนแท้ว่ะ กินแค่ฝั่งเดียวพอแล้ว เสร็จนอนไปเลย อืม นี่หนอน อืม ว้าวนี่
ไอ้เต้ย เก็บไอ้สัส
ลูกสุดท้าย เลี้ยงปลา เนี่ยเนี่ยให้ปลามา ปลากินน้ำเมือง อืม อืม
ไอ้เหี้ยเน่า เน่ามาก เนี่ย ไปยม
นะ
ไปยมไหม
อืม เกือบแล้วไอ้ที่
<laughs>
รองเท้ากูไอ้สัส นี่ล้างมือ
แต่ไม่ใช่เนี่ย นั่นไง
จักรยานมึงอะมีแต่ โอ้โหรองเท้า
โอ้ย
เหี้ย ยุงตัวโคตรใหญ่อะเห็นปะ แม่งตัวใหญ่จัด
ไอ้ชิบวัวแล้ว
เป็นไง นี่ดูแม่งเปื้อนรองเท้าเลยแม่งปาใส่กูไอ้ห่าเนี่ย
ไอ้ตุ้ย
ดูทำแม่งปาใส่ผมฮะ
เดี๋ยวก็เขาเห็นหรอก
ใครเห็น
ทิ้งไอ้เหี้ย
ไหน
ไอ้เนี่ยที่มึงโยนไปอ่ะ
ใครโยนกูโยนใส่น้ำมึงอะ
นี่เวียน
ของมึงคนเดียวเนี่ยเนี่ยแล้วมึงเหยียบอย่างนี้ด้วยเนี่ย อืม ดูเขี้ยกูเหนียวหมดแล้วนะ <coughs> อืมต้นนี้มันต้นอะไรนะ ต้นนี้มันต้นอะไรนะ เป็นไง หายดิหายอีกหายอีก หายดิหายดิหายดิ หายดิ
No.
ไหน แค่นี้สุกยัง เนี่ย
I know.
นี่ก็น่ากินนะ บนต้นสดๆ อืม กิ้งกือมันไม่ได้พวกกิ้งกือกินแล้ว
เฮ้ยมีปะ
มันไม่ได้พวกพวกเรียบร้อยหมดแล้ว ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ คลิป คลิปกินมะม่วง อืม คลิปกินมะม่วงยามเย็นเออได้อยู่ได้อยู่ อ่า อืม ใครแม่งแท้ก็ไม่รู้ ไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ไอ้ตื้อไปโดนน้ำไหม
มีจังไงกู ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปบ๊ายบายแค่นี้ไม่มีละไป ฝากกดติดตามด้วยนะครับ